นะครับมาเบิ่งแม่พันธุ์ อีกตัวหนึ่งนะครับผมของฟาร์มนะครับเดี๋ยวเจ๊อ้อยเพิ่นสิ บอกให้ฟังนะครับตัวนี้ผมเห็นแล้วมัน สวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับแม่พันธุ์ที่ใส่เพิ่น
ดังดี
ที่ใส่พัฒนาเนาะ
จ้ะ
ซึ่งไหนครับเจ๊อ้อยตัวนี้
น้องไอ้เพชรมีนาจ้ะลูกเอกมงคล
ลูกเอกมันของอย่างก่อนของเงิน
ไล่โสพีของ
ไอ้ไล่โซพีค่ะ
อ๋ออะไรโซพี่ ตัวนี้จะปีแล้วครับนี่
20 เดือน
20 เดือนกับปี
จ้ะ
144
8 เดือนว่าท่านได้หอด
140 ความสูง
นะ
144
ตัวงามดีเนาะไทย
ไว้ว่าท่านได้2 ปี
ควายยังบ่สองจ้ะตอนนี้กะ กำลังฝึกไว้ แต่ว่าบ่ได้อัดเลี้ยงธรรมชาติ
กำลังถ้าลงสนามนี่พอดีเลยเนาะควายตัวนี้เนาะ
ต้องอัดอีกครับ
รุ่นเนี่ย
<laughs> บ่ได้อัดจ้ะเลี้ยงแบบธรรมชาติบ่ได้แบบเฮาบ่ได้คิดว่าเฮาจะเก็บเป็นแม่บอก
นี่บ่ได้อัด บ่ได้ปอกบ่ได้ให้หัวอาหารหยังหลายครับให้อย่างละถ้วยครับลางเทื่อบ่ถึงถ้วยซ้ำ
พ่อลูก
เนี่ยใครไม่ประกวดอยู่ไอ้กาฬสินธุ์นี่ก็อัดเข้าไปก็ได้เนี่ยเนาะพอดีเอาไปโชว์กัน
แต่ว่าคันงานในจังหวัดเฮาก็อาจจะเอาไปโชว์แหน่
ต้องเอาไปครับ <laughs> เพราะว่าฟาร์มมันมีบ่กี่ฟาร์มเนาะแถวๆนี้
จ้ะ
โอ้งามครับตัวนี้ลองจูงยางบ้างนะครับมันยางบ่
ย่างค่ะ อาเพชรไหม
หมูครับเลี้ยงมาแต่น้อยครับเกิดอยู่นี่
ตัวนี้เกิดในคอกเลยจ้ะ
ครับ
แม่เพิ่นก็อยู่ในคอกเฮาคือกัน
นี่ครับนี่ก็เป็นแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับที่เพิ่นคัดไว้นะครับ
จ้ะ บีดออกมาเองแล้วคัดไว้
ถือว่าสวยงามครับบ่ธรรมดามาตรฐานครับ อันนี้แม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ อันนี้มีตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนั้นเนาะ
ตัวนี้ลูก
ตัวนี้
อันนี้ลูก
น้ำเขานะครับอันนี้
อันนี้น้ำเข่า
ตัวนี้ก็นำเข้าเหมือนกันนะครับมาเบิ่ง ซุ้มที่เพิ่นที่ใส่พัฒนานะครับเพราะว่าซุ้มนี้คือกาวาที่ใส่พัฒนากับหนึ่งเนาะ
ใช่แม่ครับ
จ้ะ จะเอามาเป็นเอามาบีดใส่กับหนึ่งลำเปล่า
ครับโอ้แม่นี่ ท่ายดีเนาะ
อันนี้จะได้อ่าง
ครับเนื้อดีครับ
อ่ะดังล้าง
กล้วยเนื้อดี
ล้าง ล้าง
ตัวนี้ลูกตัวอะไรครับเนี่ย
ลูกปังแปดริ้วจ้ะ
โอ้ ที่เด็ด
อันนี้21 เดือน
อันนี้21 เดือน
เป็นเอื้อยตัวนั้นเดือนหนึ่ง
ยินดี
ตัวนี้ลูกปังแปดริ้วโอ้งามเลยตัวนี้ ขาดข้อใหญ่ดีเนาะ
ครับถ่ายดีเนื้อดีครับหลังกัด
ขาว
เป็นไง
แม่ เป็นแม่ไอ้นี่บ่น้ำเขามาเนาะ
น้ำเข่าจ้ะแต่ว่าแม่กะชัดเจนอยู่มีขอกมีไอ
น้ำเขาครับแม่ก็สูง 140กว่า
อันนี้ได้อยู่จ้ะ
ครับ แม่บอก
หนาครับเป็น
หนาเนาะ
ได้นะ แต่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติเลี้ยงบ่ได้อัด
อันอัดนี่ย่านย่างบ่ได้อยู่เพิ่น
เนาะ
เพราะว่าเราจะ
เออ
อันนี้
เอาไว้ถ้าพัฒนาเพื่อยามเราจะผสมยามเราจะหยังสิมันจั่งจะบ่ค่อยมีปัญหาจ้ะคันอ้วนหลายยามผสมก็จะปัญหาก็จะเกิด
ครับ ตอนนี้คือเขารออย่างเดียวรอใส่กับหนึ่งลำเปล่าเบิ่งพัฒนาการการใจลูกของหนึ่งลำเปล่านะครับเนาะ
แม่นจ้ะรอเวลา แม่นจ้ะ
2 ปีกว่าก็จับใส่ครับ
รอให้เพิ่นครบเวลาก็จะเอาเพิ่นผสม
ครับ โอเคครับ ที่อยู่ต่อหน้าผมนี่ก็เป็น น้องหนึ่งลำเปล่าเนาะสกอบเนาะ
ครับน้องแท้ๆ
โอ้
พ่อแม่เดียวกัน
น้องสาว ลูกเบิ่มนะครับเนาะ
ครับลูกเบิ่มแม่พิสมัย ไปหาเทื่อเพิ่นยังแบ่งให้ <laughs>
เอามาจากบาทครับเนี่ยตัวนี้
เอามาบ่แพงครับเพิ่นแบ่งให้บ่แพงครับ แต่ว่าก็มีผู้มาให้กำไรแล้วล่ะครับ
โอ
ให้กำไร้แล้วแต่ว่าบ่ทันได้ได้กัน
ครับ
ยังทันได้โดนกัน แต่ว่าท่านมีผู้อยากได้ก็แบ่งครับ แบ่งอยู่
ถ้าราคาตรงกันนะเนาะ
ถ้าราคาตรงกันครับเขามาเบิ่งโตก่อนได้ครับ
เออตัวนี้ไปเห็นหนึ่งลำเปล่าเรามันก็บ่น่าสิพลาดนะเพราะว่ากล้ามเนื้อมันดี
แม่นครับ แม่พิสมัยนี่ ใจลูกนี่ มีแต่ค่าล้านครับส่วนมากมีแต่ค่าล้าน
อืม ครับ
สูง150ขึ้นทุกโตแล้วโตเมียนี่เกือบ100เกือบ160ครับ
ครับ
โตนี้ผมก็คิดว่าบ่น่าจะพลาดครับ 150 ครับ
บ่น่าพลาดหรอกเพราะว่าท้ายมันสูง เดี๋ยวหน้ามันก็ขึ้นไปจักหน่อยเนาะเนี่ยเนาะ เป็นคอกไอ้ อันไทบ้านเนี่ยบ่ผู้เลี้ยงเลย
คอกไทบ้านครับแต่ว่าเพิ่นพัฒนามาแต่โดนก่อนไทบ้านไทเมืองเขาพุ่นแหละครับรอหัน
อืม
เพิ่นพัฒนาควายใหญ่มากครับ
ครับตะกี้ควายใหญ่เนี่ยมันก็มีบ่กี่บ้านเด้เนาะตะกี้ก็ได้ผู้เลี้ยง
ครับครับ
มีแต่
เจ้าของเพิ่นนี่ก็ อายุหลายแล้วเด้เจ้าของผู้ แม่พิสมัยนี่
60 70 70 กว่า
70 ได้ครับ
อืม
70 80ได้ครับ
เพิ่นก็จำได้แน่บ่ได้แน่แต่ว่า คอกเพิ่นน่ะหลักๆคือเพิ่นจะเน้นควายใหญ่
ครับ
แม่พิสมัยนี่ เพิ่นบีดเอาอยู่ในขวากเพิ่นบ่รู้ว่าสายใดสายใดแต่ว่าเพิ่นเอาพ่อที่ใหญ่มาใส่กับแม่ที่ใหญ่พ่อที่ใหญ่มาใส่กับแม่ที่ใหญ่
อืมครับ
จนได้แม่มาแม่นี่ก็สูงประมาณตอนเป็นสาวนี่สูงคัก150กว่าครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เฒ่าแล้วได้ลูกหลายโตแล้ว
ครับเขาก็เบิ่งอีกชุดหนึ่งนะครับชุดนี้คือ เป็นชุดที่ เสี่ยก๊อฟนะครับเพิ่นเป็นคน บีดขึ้นมานะครับอันนี้คือชุดนี้คือเป็นเก็บไว้ไหมครับนี่
ครับคัดไว้ว่าที่เอาไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์อยู่ฟาร์มครับเพราะว่ามันเป็นกล้วยที่ชัดเจนครับเรากว่าที่ชัดเจนมาแล้วครับชั้นแม่เขา
อืมครับ ครับ
ชั้นเขานี่แหละชัดเจนครับ
อันนี้มีอยู่ประมาณจักตัวมี4ตัวเนาะ
ในคอกนี่มี4ตัวครับแต่ว่าอยู่ในคอกอื่นก็มีอยู่ครับแต่ว่าเขา
อ๋อ ห้องเพิ่นก็มีอื่นบ่
มีครับอันนี้ก็
อันนี้ก็แม่นบ่นี่
แมนครับแมนแต่ว่าแม่เขาบ่งามแต่ว่าเขาได้เลือดพอครับ
อืม
มีเลือดพอมาที่ชัดเจนครับ
ครับ
กับโยงเครื่องอีกสองสาว
เอามาพัฒนาใส่กับหนึ่งครับอนาคตกับ
อนาคต
ภรรยาหนึ่งแล้วครับนี่ <laughs> จงไว้ให้หนึ่งครับ
ชุดนี้คือ เขาจะตั้งใจเก็บไว้เลยเห็นบ่ครับเก็บไว้พัฒนาเลยเนาะ
ก็ตั้งใจว่าจังซั่นครับ
ครับ
แต่ว่าก็แล้วแต่
แล้วแต่วาสนาเขา
บ่แน่เนาะอีหยังมันก็บ่แน่อีหยังมันก็บ่แน่
ก็แม่นนั่นคันราคามันตกมันอาจจะได้
ท่านถือผู้เจ้าของเขาเจ้าก็บ่แน่คือกันครับ
อืมครับ แต่ว่าความตั้งใจคือเก็บไว้เป็นแม่บล็อกของฟาร์มแล้วก็สิแบบ
ครับ แม่นครับซุ่มนี่กับมีแต่ปีหนึ่งครับควายเขาแต่ปีหนึ่งอยู่นี่
ซุ้ม อืมโอ้งามอยู่เลยเนาะตัวนี้ไหม
ครับ ก็ตัวนี้ที่มาทายตอนนั้นแหละครับที่เพิ่นให้ แม่นบ่แม่นตัวนี้ว่าตัวนี้แหละ
ปิ่นทอง
ปิดท่องมันบ่ตัวนี้
โอ้ตัวนี้เอาเขาไป รุ่นจูเนียร์พอดีเนาะน้อยๆนี่ไหม
แม่นครับมีสองตัวที่คิดว่าอยากเอาไปเหรียญครับ
เออตัวนั้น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 
ตัวนั้นเพิ่นก็ให้อยู่ 250,000ครับตอนกับท่านได้ส่วนเข้าหุ่นครับแต่ว่าเจ้าของว่าท่านได้แบ่ง
โอ้ตัวนี้เนาะเออตัวนี้งามเว้ย
ครับ ท่ายดีครับตัวนั้น
คิ้วคิ้วงามเนาะ
ท่ายดีค้าดี ครับ
คิ้วมันเน้นโค้งสวยงามตัวนี้
แต่ว่าท่านได้ฝึกปานใดครับท่านได้ฝึก
ปล่อยอยู่อิสระ
ว่าท่านได้อยากบังคับเขา
นะครับชุดนี้ก็เป็นชุดที่เกิดเมืองนี้แล้วเนาะเกิดที่ฟ้าไหมเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
อืมครับ
ก็มีน้ำเขาอยู่ตัวนี้แต่ว่าก็ชัดเจนเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆครับเพิ่นผสมหลอดไว้
อ๋อ
ครับ ลูกไข่มุกขาวตัวเมียครับ อย่าออกกล้อง
กันว่า
ตัวนี้งาม